สวัสดีครับนี่วันนี้มีส่งมอบโหสามคันเลยนะรถ แม่ลูก หนึ่งพ่วงนะครับแล้วหัวลากสอง อันนี้ของภูลสวัสดิ์นะครับ เฮียหลังเฮียหลังหรือพี่หลัง <laughs> นี่ เอส พี ดับเบิลยู แปดเจ็ดเก้านะครับเนี่ยกับกิฟฟินครับ อันนี้หัวสิบเจ็ดนะหัวสิบเจ็ด สิบเจ็ด เอ็น นะครับ คันนี้ สิบเจ็ด แอล เห็นไหมมันต่างที่หลังคานะเออสิบเจ็ด เท่ากันครับต่างที่หลังคาครับ อ่า ถุงลมเพลาเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูที่หลังนะครับแต่เรามา ชมหัวลากก่อนนะครับ โอ้ ท้าย แอล วี ดี นะครับ ยางอะไร โอ้เก่ง นี่สวยนะนี่กระจังหน้าซูเปอร์จะเป็นสีเมทัลลิกครับแต่ นี่ครับมีสติกเกอร์ยูโรห้าแล้วนะครับ นี่ถังแอดบูนี่ถังมาเริ่มเลย หางเขาสวยเนี่ย อ๋อ หางของวาฟานะครับ แคทวอล์กสองแผ่น โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ กริฟฟินตัวใหญ่ครับ นี่ เป็นหน้าจอ smart dash แล้ว นี่เป็นเบาะหนังนะครับ หน้าจอสัมผัสแล้วฮะ หน้าจอสัมผัส
ที โอ วี ครอบคลุมการศึกษา โครงสร้างต้นทุนที่เหมาะสม ความคุ้มค่าเชิงเศรษฐศาสตร์และมนุษ
แหม มีฮิวโฮอยู่แล้วคันนี้นะครับ
สนับสนุนโดย ปรับพอร์ต อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย อี เอส
มันไปรอ
<laughs>
กำนันกลับไม่กลับ
ปิดเสียง
ไม่ได้
เปลี่ยนคลื่น อันนี้เปลี่ยนคลื่นนะ เอามาออนไฟกัน หน้าจอภาษาไทยด้วยนะครับ
ทุกอย่างที่มันคิดตรงไม่ว่าไม่กลับมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นจุดเรื่องสุดท้ายในชีวิตแล้ว ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าจะต้องยอมทุกอย่างนี้ก็จะกลับมานี่
อากาศเวียนในหัวครับ นี่ แล้วก็เป่าเวลาเป่านะครับ เป่าก็คือ เออ เป่านี่ ถูกแล้ว ตั้งค่าแอปพลิเคชัน ภาษาไทยนะครับ เสียงปกติ ซ้ายขวา Equalizer ระดับเสียงปรับได้หมดเลยนะครับ ทั่วไปอะไรพวกนี้มันปรับเสียงแหลม เสียงกระทุ้มได้หมด สื่อ บลูทูธนะครับ นี่เขามี มีให้เลือกเลย บลูทูธ อะไรพวกนี้ การตั้งค่ามีอะไรนะครับ มีหมดเลย เขาบอกในพ่วงไม่มี เอ บี เอส เห็นไหมเขาบอกเลยอะไรพวกนี้ ข้อมูลโดยละเอียด นะเป็นลิสต์นะครับ พี ที โอ นะครับ ดี แอล ที โอ ที อะไรประมาณอัตราที่เป็นรถเฉลี่ยนี่ เขายังไม่ได้ตั้งค่าเลยเป็น เอ วี จี หนึ่งร้อยนี่อยู่ เดี๋ยวต้องไปตั้งครับ เดี๋ยวนะ ต้องไปตั้งเป็นแอร์ ข้อมูลตัวรถครับ ไม่ใช่ ตรวจก่อนระยะทาง ตั้งค่ารถ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ แจ้งเตือนข้อมูลตัวรถนี่ เห็นไหม ก่อนออกตัวน้ำมันเครื่องแผ่นคลัตช์ มีอะไรบ้างนะครับ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับ ไมล์มันอยู่นี่นะ มาดูไมล์นะครับ ตรงเนี้ย เออ เครื่องยนต์ ทำงาน แปด ชั่วโมง มีหมดเลยนะครับ จอแสดง ไฟหรี่เมื่อถอยหลังเห็นไหมตั้งค่าระบบนะครับ ภาษาหน่วยวัดอะไรอย่างเงี้ย อังกฤษเมตริกอะไรเงี้ย เห็นไหมครับนี่หมดเลยวันวันที่อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ไม่มีอะไรมากมายโอ้ภาษาไทยนะครับ เห็นไหม อัปเดตแบบไอ้นี้ด้วยนะครับโอ้ สุดยอดจอแสดง ไฟหรี่เมื่อถอยหลัง ตั้งค่ารถ โอ้ ข้อมูลรถ วัดวัดระยะทางห้าสิบหกเห็นไหม โอเคไม่มีอะไรมากนี่ แรงดันลมนะ อืมอันนี้บอกละเอียดนะบอกละเอียดดีนะครับเนี่ยแวดเวิร์ดเนี่ย ระบบช่วยกันขับขี่นะครับมีอะไรบ้างเห็นไหมอันนี้หน้าจอเขายังไม่ได้ตั้งตั้งเรทเลย เนี่ยมันเป็นในนี่อยู่ อันนี้เป็นลิตรถูกแล้วครับ แต่เนี่ยมันเนี่ย สามสิบสองลิตรต่อร้อยกิโลเนี่ย ทิปทิ้งเห็นไหมประมาณนี้ โอ้ ไปไกลไปไกลมากนะครับ cruise control อยู่นี่ครับแล้วก็ ยกล้ออยู่นี่นะครับ อืมแล้วก็ traction control ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับก็ diff lock นะครับ ฝั่งนี้เล่นแอร์ <laughs> วันนี้วัน ที่เก้าอังคารนะครับโอ้ เดี๋ยวเราลงรถกันนะครับ ไล่ความชื้นออกก่อนนะครับ ฝั่งนี้ โอ้เขาเดินไฟ พี ที โอ รอไปแล้วนะครับ ไฟในหัวเก๋งนะครับแล้วสวิตช์ตัดแบตนะ โอเคเดี๋ยวดับเครื่องกันนะครับ นี่เป็น สิบเจ็ด เอ็น เอาแฝดอีกคันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นนะครับ รถแม่ลูก สิบเจ็ด แอล นะครับ คันนี้เป็นเครื่องเก้าลิตรห้าสูบนะครับ อ่าคันนี้เป็นรถเพลาเดียวถุงลม นะ เอ๊ะจะดู ท่อ ท่อออกตรงนี้นะครับแล้วก็แอดบูนะครับ แอดบู เริ่มเลย
สนิทกับเจ้านี้ไหม
เอ่อไม่ครับ
ไม่เคยเจอใช่ไหมเขาเขาเคยมีสแกนเนียไหมอยู่หาดใหญ่ไม่มีเหรอ
ไม่
คันแรกเหรอ
ครับ
แต่ท้องอินนั่นคนสนิทเขาไหม มีเบอร์ไหม
มีเบอร์ไหมอ่ะเหรอเดี๋ยว
ต้องขอขอกับคุณนพใช่ไหม
นพดลเอ้ยพี่พี่นพพรครับ
ตัวนี้มันเป็นจอดิจิตอล
สมาร์ทแดชใช่ครับจอสมาร์ทแดช อ๋อ กระทะกระชุบโครเมียมด้วย เอ่อด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงคือเดิมจากโรงงานเลยนี่ตรงนี้ โอ้งี้ดีครับ อืมสีสวยอยู่นะ ตัวลูก เดี๋ยวรู้สึกไฟท้ายจะเหมือนกันมั้ง เออเหมือนกันเลย <laughs> นี่แต่สวยนะครับพูดถึงอะ สวยอยู่สวยอยู่นะครับ นี่ร้านผมรถมือสองนะครับ นี่ โอ้สวยอยู่ ถุงลมเพลาเดียว เดี๋ยวเรามาขึ้นชมภายในนะครับ เป็น สิบเจ็ด แอล เนาะ สิบเจ็ด แอล ถ้าเป็น ยี่สิบ แอล มันก็แคบก็จะใหญ่ อ่ะ เบาะหนังนะครับ โอ้มีแตรด้วย อืมเป็นถุงลมนะครับเดี๋ยว
เออกำลังจะบอกว่ามีกุญแจถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าของพวกมันมี เอ บี เอส
ขึ้นเลยเมื่อกี้
อืม เดี๋ยวฟังนะโอเคปิดเสียงอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับ เสียงห้าสูบ
ติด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 
โอกาส อุณหภูมิ ระดับ ระดับชัดซีอันนี้ปรับหน้าจอก็จะบอกนะครับปรับ ยกท้ายขึ้นยกท้ายลงนะครับ ปรับปกติ อันนี้ถ่ายเทน้ำหนักยกล้ออันนี้เทเลอร์เบรก เทเลอร์เบรก มีเดีย โอ้
โรค การการศึก Form ษาแล้วที่มันสามารถป้องกันการเกิดได้
เดี๋ยวเบาเสียงก่อน <laughs> รายชื่อผู้ติดต่อข้อความอะไรพวกนี้มีหมดเลยเฮ้ฮิวโฮมีฮิวโฮด้วย เชื่อตัวบนทางลาดชัน พอดีเลย พี่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ
เอายกอ่างได้ด้วยคันนี้โอ้ คันนี้ไป
เกียร์ออปติคูดครับ เออท่านผู้ชมครับมีตัวนี่ด้วย ล็อกถอยนะครับแล้วก็ยกเห็นไหมเขาเดินเขามีสวิตช์ให้แล้วนะครับ รถแม่ลูกเนี่ยจะมีให้นะครับ นี่ ลงระบบให้แล้วนะครับแล้วก็ พี ที โอ นะครับ ลงอะไรเหมือนเดิมนะครับเนี่ยปรับ ตั้งค่าเนี่ยเขาบอกน้ำหนักพิกัดนะครับนี่ไงลงเท่าไหร่
ปรับ
เออ
ได้แล้วแต่ปรับ
นี่เทเลอร์เบรกเห็นไหมได้ยินไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาใหม่นะ
ได้ผ่านไปสองคันแล้ว
เอ
อ่าสองคันเราเป็นรถคอกกัน
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงฝาสูบแยกห้าสูบยูโรห้ากันนะครับ เครื่องเก้าลิตรคันนี้ นี่แอดบู <laughs> คอก คอกก็สวยนะ
เนี่ยครับที่หนึ่ง
อืม เดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับนี่ ดูความสวยงามเนาะ ว่ารถสองคันนี้เราก็ถ่ายไปเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัวนี้เลย เออเมื่อกี้ไม่ได้ดูภายในแคปให้ตรงที่นอนนะครับว่า สิบเจ็ด แอล มันนอนได้ไหมนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับ รู้สึกว่าเบาะมันจะมี รีโมทนะ รีโมทไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ นี่ปรับระดับนะครับรีโมทปรับระดับมีนะครับ จะเปิดบอลล้มก่อน อ่า บริสายทับอยู่ นี่ครับเป็นปรับเบาะลมปรับชัดซีนะครับขึ้นลงต่างๆนานา <laughs> เดี๋ยวเอาเก็บที่เดิมก่อนนะครับ นี่ที่เดิมเขาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอยู่ข้างๆของคนขับด้านล่างนะครับ เนี่ยที่นอน สิบเจ็ด แอล จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็น ยี่สิบ แอล ก็ที่นอนใหญ่นะครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ ส่วนกระจกนะครับเป็น ไฟฟ้า นะครับขึ้นลงไฟฟ้า <laughs> อันนี้ก็เป็นก้านเหล็กนะครับ ต้องปรับด้วยมือนะครับอันนี้แมนนวล <laughs> ไฟหน้าไฟหรี่นะครับ ล็อกนี่ล็อกรถ อ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องกันเดี๋ยวเราปิดแอร์ก่อนไล่ความชื้นนะครับ เพราะหน้าจอเขาก็บอกนะครับเนี่ยละเอียดดีนะครับปรับระดับตัวรถนะครับเนี่ยมีหมดเลยนะครับสถานะรถเห็นไหมเขาก็บอก โอ้ มีรหัสผิดนะ ทางซ้ายไปทางขวาโอ้แน่นอนนะ โอ้สวยดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ดับเครื่องนะครับ นี่
อืมเพราะปกติปกติมัน นั่นแหละพี่หยกว่าทำไมว่าสองวันปกติว่า ปกติถ้ายื่นเอกสารของที่ผมทำทั่วไปพี่หยกวันเดียวได้ อืม แสดงว่าไปยี่สิบเอกสารแล้วก็รอเขา
วันนี้ส่งสามคันครับนี่ เซลล์เขากำลังเตรียมของอยู่ อ่า สิบเจ็ด เอ็น เนาะมันตัดที่หลังคาแต่แคบเท่ากันนะครับเออลิ้นชักอยู่นี่ นะ เห็นไหมหลังคาก็จะโป่ง N กับ L นะครับ Normal กับ Low อ่าใช่ L คือ Low N คือ Normal H คือ High หรือ High Line นะครับ อืม อ่ะก็ มาชมคร่าวๆเนาะอ่ะแต่ก็เขาใกล้จะส่งมอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เท่านี้ นะครับ จะ ชมรุ่นต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ